คุณผู้ชมคะบริเวณข้ามถนนที่ถนนอโศกได้กลายเป็นพื้นที่อันตรายจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะเมื่อวานมีรถบรรทุกขับฝ่าสัญญาณไฟข้ามถนนและทำให้เกิดอุบัติเหตุจนคนข้ามต้องเสียชีวิต ย้อนกลับไป3สัปดาห์ก่อนหน้านี้มีกรณีคล้ายๆกันนะคะและมีผู้บาดเจ็บสาหัสที่ผ่านมาความพยายามในการแก้ไขปัญหาก็คือให้คนข้ามถือธงสีแดงเป็นสัญญาณแต่ดูแล้วก็คงจะไม่ได้ผลค่ะคุณอุรชัยสอนแก้วไปพูดคุยกับผู้ที่ต้องข้ามถนนบริเวณทางม้าลายที่เกิดเหตุระบุถึงความรู้สึกหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด
ก็หยุดบ้างไม่หยุดบ้างครับแล้วแต่ว่าเขาจะหยุดให้หรือเปล่า
ส่วนใหญ่เวลาข้ามกันบางทีก็เหมือนต้องเสี่ยงดวงอะค่ะว่าเขาจะหยุดให้เราไหม
เพราะบางทีอ่ะมีคนยกมืออะไรเงี้ยบางคันเขาก็ไม่อยู่แล้วเขาก็วิ่งเลยไปเลยนะคะแล้วเขาก็ว่าด้วยว่าเรา
ก็มีส่วนมากจะเป็นมอไซค์ถ้าเห็น
เสียงสะท้อนผ่านประสบการณ์ของผู้ที่เดินข้ามถนนบริเวณหน้าอาคาร GMM Grammy เมื่อถามถึงความกังวลหากต้องข้ามถนนที่จุดนี้ ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุรถชนคนเสียชีวิตแม้อยู่บนทางม้าลายที่มีสัญญาณไฟหยุดรถชัดเจน สัญญาณไฟคนข้ามจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว 20 วินาที แต่หากมีคนข้ามถนนจำนวนมากและข้ามไม่ทันภายในเวลาที่กำหนด หมายเลขจะเปลี่ยนเป็นขีดขยายเวลาออกไปประมาณ 10 วินาที
สวยงามมากสวยและยังใจดี มากค่ะโอกาสหน้ามาช่วยเหลือกันใหม่
จากการสังเกตพบว่าแม้สัญญาณไฟจราจรจะเปลี่ยนเป็นสีแดงทิ้งระยะห่างประมาณ 5 วินาทีก่อนที่สัญญาณไฟคนข้ามถนนจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่รถบางคันยังฝ่าสัญญาณไฟท่ามกลางคนข้ามถนนหลายสิบคน บางคันสามารถใช้ความเร็วได้ในระดับหนึ่งแม้การจราจรจะไม่คล่องตัวนัก 30 วินาทีอาจเป็นช่วงเวลาที่ใครหลายคนใช้เดินข้ามถนนได้โดยไม่ต้องรีบร้อนมากนักนะครับโดยเฉพาะเมื่อมีผู้คนร่วมทางหลายสิบคน แต่สิ่งหนึ่งที่ยังมีความวิตกกังวลกันมากก็คือพฤติกรรมการขับรถของรถบางคันที่ยังพยายามขับฝ่าไฟแดงขึ้นไปถึงแม้จะมีกลุ่มจิตอาสาพยายามนำธงสัญลักษณ์สีแดงมาใช้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยครับ พนักงานบริษัท GMM Grammy ร่วมสมทบทุนผลิตธงสีแดงนำไปติดตั้งไว้บริเวณโคนเสาสัญญาณไฟจราจร ภายหลังเกิดอุบัติเหตุรถชนพนักงานของบริษัทเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน อาการสาหัสต้องผ่าตัดสมอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ธงนะคะเพื่อที่จะช่วยให้เขาเห็นได้ชัดขึ้นนะคะว่ามันมีการมีคนข้ามถนนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุบัติเหตุลักษณะคล้ายกันเกิดซ้ำรอยขึ้นอีกครั้งเมื่อวานนี้ ระหว่างที่พนักงานจากรายการบันเทิงในเครือแกรมมี่เดินข้ามถนนก่อนถูกชนโดยรถบรรทุกคันหนึ่งที่แล่นฝ่าสัญญาณไฟ แม้มีสัญญาณไฟและธงสีสดที่น่าจะมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่คนข้ามถนนบางคนยังแสดงความกังวลกับพฤติกรรมของคนขับรถบางคัน
ก็คือข้ามแล้วถ้าเลนแรกหยุดให้ก็ต้องชะโงกดูเลนที่สองอะค่ะว่าแล้วพอดีมีธงนี่ก็ช่วยได้เยอะ
ต่อจากนี้ก็คงต้องถือธงอะค่ะ ก่อนที่จะข้ามถนนเพื่อเป็นสัญญาณให้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้น
ก็ยังคงกังวลอยู่ว่าก็คงต้องวัดดวงอยู่ดีอะครับเหมือนเดิมแหละครับเพราะว่าธงบางทีอาจจะช่วยไม่ได้รถใหญ่อาจจะมองไม่เห็นธงด้วยตามบางทีหรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่ขับมาก็มองไม่เห็นธงก็มีครับ
ก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีคนขับรถเขาก็จะแบบเห็นธงแล้วเขาก็จะหยุดให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีบางประเภทอะค่ะที่จะแบบว่าไม่สนใจแล้วก็ขับเร็วๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนั้นสัญญาณไฟนี้จะเปิดให้คนข้ามถนนได้ใช้งานปกติในเวลา 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นและ 3 ทุ่มถึงตี 5 เท่านั้น ในชั่วโมงเร่งด่วนจะถูกกำหนดให้กระพริบสัญญาณไฟสีเหลืองเพื่อระบายการจราจร รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อมองว่าปัญหารถฝ่าสัญญาณไฟแสดงให้เห็นพฤติกรรมของคนขับรถบางกลุ่ม
มันก็มีบ้างนะเพราะวินัยเราไม่ดีวินัยจราจรมันไม่ดี
ครับ
นะครับมันก็มีบ้างคือพอมีตำรวจไปอำนวยความสะดวกจราจรก็ไม่ก็จอดแต่พอตำรวจไม่อยู่เขาก็ทำเหมือนที่เห็นกันนะ
ครับ
ฮะ
เรามองได้เลยไหมครับว่าเพราะว่าเป็นไฟแดงเล็กคนข้ามที่ไม่ใช่ไฟแดงใหญ่บางทีคนอาจจะไม่รู้
จริงๆแล้วนะกฎหมายพรบจราจรเราเนี่ยนะฮะ คือถือว่าทุกคนต้องรู้นะ
ครับ
คือเรารู้อยู่แล้วเราไปสอบใบขับขี่เนี่ยไอ้ไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงมันมีอยู่แล้ว เมื่อเราสอบใบขับขี่ผ่านมาได้เราขับรถได้เนี่ย เราอยู่บนถนนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังเหมือน
แม้พยายามหามาตรการรักษาความปลอดภัยด้วยการเสริมสัญญาณไฟติดตั้งธงสีแดง แต่นอกเหนือจากนี้พฤติกรรมของผู้ใช้รถใช้ถนนอาจเป็นปัจจัยภายนอกที่นอกจากไม่สามารถนำมาตรการเหล่านี้ไปบังคับใช้ได้ทั้งหมดแล้ว ยังอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ อุรชัยสอนแก้ว ไทย PBS รายงาน